ค่ะ บุคคลต่อไปนะคะที่จะออกมาร้องเพลงกับแก้มนะคะ เขาเป็นคนที่สำคัญกับแก้มมากค่ะ ไม่ว่าจะ ไปไหนไปเที่ยวหรือว่ากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปด้วยกัน งั้นแก้มขอเชิญ น้องเกดค่ะน้องสาวของแก้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องเปลืองไฟหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับเพลงนี้นะคะ เราทั้งสองคน จะขอมอบให้กับ คุณแม่ค่ะ เพราะว่า แก้มไม่เคยรู้เลยว่า แม่จะเหนื่อยแค่ไหน ที่คอยสนับสนุนให้แก้ม ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นคือการร้องเพลง แล้ววันนี้นะคะ แก้มจะขอร้องเพลงเพื่อมอบให้แม่ค่ะ
ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ
ทุกครั้งที่เธอ ปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป วันเวลาที่แสนมืดมนก็คงจะเดินผ่านไป ช้าๆจนเธอเองลืมนึกไปว่า เดินมาไกลเท่าไร
จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจ ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจ ลึกๆมานาน
และในวันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดท
ก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง บนถนนที่คนก้าวเดิน จะเป็นดังภาพสะท้อนให้เห็นละครที่ต่างชีวิตไป ทุกครั้งที่เธอ หมดหวัง หมดสิ้นกำลังท้อแท้ในใจ เธอจงมองดูภาพผู้คน ที่อยู่เดียวดายด้วยความอ้างว้าง
เพียงแค่มองไปนอกหน้าต่างจะเจอความจริงมากมาย คงจะทำให้พบคำตอบว่าบนทางเดินที่แสนยาวไกล
ทุกชีวิตต้องเดินออกไปเพื่อสู้ความจริง และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง
ด้วยพลังในหัวใจ
อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆ
พร้อมจะอดทน
ก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง
ให้เธอได้รู้นี่แหละใจของคนที่แท้ ยังยิ่งใหญ่
ตราบใดความหวัง ยังไม่จางหายไปเมื่อนั้น ใจจะไม่แพ้ และ ใน วันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ ด้วยตัวเอง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงคะ โห น้องแก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องเกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ